เหงื่อออกทีไรเรื่องกลิ่นก็เข้ามากวนใจทุกที และสายเวทแบบเรานะครับหนีเรื่องกลิ่นเหงื่อไม่ได้อยู่แล้ว วันนี้แต้มเลยจะพามาแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอกันที่ The Skin Clinic เดินทางง่ายมากครับแค่ลง BTS ศาลาแดงแล้วก็ต่อวินเข้าไปอีกนิดนึง พอมาถึงคลินิกนะครับพี่พนักงานเขาจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัว และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปพบกับคุณหมอเพื่อปรึกษาปัญหาที่เราพบเจอนะครับมาด้วยปัญหากลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวเวลาออกกำลังกาย
อย่างของ
คุณหมอเลยแนะนำโปรแกรม FRM ให้กับแต้มเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยบดกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวด้วยพลังงานคลื่นวิทยุทำงานร่วมกับเข็ม microneedle
เข้า
ไปทำลายต่อมเหงื่อและต่อมกลิ่นได้อย่างตรงจุดแถมยังกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวเรียบเนียนและกระจ่างใสไปในตัว เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเหงื่อออกเยอะๆและมีกลิ่นตัวง่ายทำเสร็จทันทีนะครับเราก็จะมีรอยแดงตามบริเวณที่เราทำหัตถการขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับคุณหมอก็จะให้ยาเรากลับไปทาที่บ้าน
หลังจาก และ
ยอมรับเลยนะครับว่านี่เป็นหัตถการที่ทันสมัยมากๆแถมยังปลอดภัยและเห็นผลชัดเจนจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับอย่างของแต้มนะครับก็ยังกลับไปเวทและรู้สึกได้เลยนะครับว่าทั้งกลิ่นเหงื่อและกลิ่นตัวของเรานะครับเบาลงจากปกติไปมาก
หลัง และ
รับรองได้เลยครับว่าหัตถการนี้นะครับใครทำก็ถูกใจสำหรับใครที่สนใจทำหัตถการแบบแต้มสามารถทัก inbox ไปที่ The Skin Clinic ได้เลยนะครับ